สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้ว วันนี้ จะพามาดูบอนสีสวยๆอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่เลยครับผม พระพิรุณนะครับ พระพิรุณ ก็ เป็นบอนใบไทยนะครับ ใบก็จะ ไม่ค่อยเรียวเท่าไหร่หูใบก็ยาวหน่อยครับ แล้วก็กระดูกเขาจะออกสีชมพู
หมูกัดด้วยเหรอ
แล้วก็จะมีเม็ด เป็นเม็ดสีออกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ เป็นเม็ดโตๆกระจายอยู่ทั่วใบ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ พื้นใบขาวสลับเขียว
ของหวานอะหวานก็ชอบบอนโบราณหวานจะมีพระนคร
แล้วก็จะมีเม็ด มีเม็ดนะครับ เม็ดสี
มีนางไหมนางไหมเพิ่งสั่งมาเนี่ย
ก้านใบจะเป็นสีน้ำตาลสลับเขียวนะครับ
ร้อยแล้วก็ มี หนุมานเข้าเฝ้าหนุมานออก
ก็มีความคล้ายคลึงกับหงสุวรรณอยู่นะ แต่หงสุวรรณ
ก็
ก็ไม่คล้ายนะเพราะ
ออก พี่
พระพิรุณใบเขาจะ
บ้านหวานไปเห็นต้นนั้นไง
เป็นรูปหัวใจโตกว่านะครับ
ออก อยู่นะ
แล้วก็
ต้น
สีเขียวเนี่ยเขาจะเข้ามาลึกหน่อย สวยงามครับตัวนี้
ส่วนพระนครก็เหมือนกับนางไหมนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นใบมนกว่าแต่ว่าเวลามันป้ายป้ายคือมันจะป้ายคนละซีกเลย
ก็ราคาก็ใช้ได้นะแต่ผมไม่ทราบว่าราคากี่บาท แต่ราคาก็สูงอยู่นะครับพระพิรุณ เป็นบอนโบราณหายากเหมือนกันนะครับ
เลยพระนคร
พระพิรุณเนี่ย
ก
บอนไทย็
จะมี
โบราณหายากนะครับ รีบหามาสะสมไว้เลยนะครับผม ราคา
ก็เนี่ยมีพวกก็เขายึดกันนี่แหละ
ใช้ได้ครับ